ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เรื่องที่หนึ่ง ปัจจัยในการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ สวัสดีค่ะ สำหรับบทเรียนนี้เราจะพูดถึงการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้โดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญได้แก่ น้ำ อาหาร และอากาศค่ะ อาหารให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย อากาศใช้ในการหายใจเพื่อนำแก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศไปใช้ในระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าในหนึ่งวันเราจะรับประทานอาหารในช่วงเช้า กลางวัน และเย็นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานและสามารถทำกิจกรรมต่างๆต่อไปได้ หากเราไม่รับประทานอาหารตามเวลา ร่างกายของเราก็จะขาดพลังงาน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและหมดแรงค่ะ น้ำ เราต้องดื่มน้ำ ในหนึ่งวันเราจะดื่มน้ำหลายช่วงเวลา เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรายิ่งอยู่ในบริเวณที่อากาศร้อน หรือทำกิจกรรมหนักๆ เราจะดื่มน้ำบ่อยๆ หากเราไม่ดื่มน้ำ เราจะรู้สึกไม่สดชื่น คอแห้ง และรู้สึกเวียนหัวค่ะ อากาศเป็นปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะใช้ในการหายใจ อากาศที่บริสุทธิ์ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง หากอากาศเป็นพิษไม่บริสุทธิ์ก็จะทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นร่างกายของเราต้องการปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิต ได้แก่ อาหาร น้ำ อากาศ เพื่อทำให้เรามีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ตามปกติ และเจริญเติบโตได้ หากร่างกายขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยากลำบาก และอาจตายได้ค่ะ